ตัดเลย โอ้ยเป็นไง ขนาดเสียงตัดยังปังปังเลย
เฮ้ย โมโหใครเปล่าเนี่ย ปังปังเลยนะ
ปังปังเลยนะลูกเนี้ย มันแน่นนะน้องบอกมันแน่น
แน่นอกก็
โอ้ยอย่างดังอ่ะ
ไม่เสียงข้างๆอ่ะอย่างดังเลย
<laughs> เสียงฝน เสียงฝนน่าดังเลย
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
มาค่ะชอบไปหน่อย
ไม่โม
ไปดอกชบา ดอกไม้ก็ได้อะ เลิศที่สุดป้ายนี้นะคะกางเกงวอร์มผสมนะจ๊ะ สายกีฬาไม่ควรพลาดนะใครบอกเลย 4,500 บาทพอเบอร์1สีสดสด นี่วิอันนี้ใส่ออกแบบออกกำลังกายอะไรอย่างงี้นะคะ
เนี่ย
ฟิตเนสเอ็กซ์ไซส์ดึงดัง
จะจ่ายค่าหนู
แป๊บหนึ่งนะไปรับโทรศัพท์ก่อน
ฮัลโหลค่ะ นี่โอ้ยตัวนี้ก็แบบใส่ กำลังกายก็ได้ใส่ไปไหนก็ได้นะ ใส่ลำลองใส่ไปไหนได้หมดนะลูกค้า อันนี้ under จ้ะ under ผ้าดีมากเลยนะงานนี้ผ้างานใหม่นะคะงานใหม่ ผ้าสะอาดนะ ว้าว พูม่าจ้ะตัวนี้พูม่าเป็นแถบฟ้านะ พูม่าจ้า นี่ ว้าวโอ้โห มีหน้าล่ะกระสอบมันถึงปังปังปังอาดิดาสจ้าอาดิดาส3แถบก็มา โอ้ อันนี้อะไรไม่รู้ แบรนด์อะไรไม่รู้นะ
อุ้ยอาดิดาสด้วยเหรอ
มีแถบข้าง
ทำไมเลิศจังเลยใครรับรีวิววันนี้อารมณ์ดีส่งฟรีไปเลยปกติป้ายนี้ใครไม่ได้ส่งฟรีเลยนะคะเพราะว่างานค่อนข้างมาแพงแล้วงานเขาแบบเลิศจริงๆงานเขาสะอาดจริงๆนะคะแต่วันนี้ฝนตกอารมณ์ดี อากาศเย็นสบาย ส่งฟรีไปเลย ปกติค่าส่ง200 บาทเลยนะคะใครขายงานสายกีฬาอยู่ จัดได้เลยไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนสีเข้มๆวิอะไรหรอ รัสเซล รัสเซลค่ะนี่เป็นเกงฟิตเนสหรือเปล่าคะ
ก็ใส่แบบใส่ได้หมด
ใส่ออกกำลังกายอะค่ะพี่สายกีฬานะพี่นะ
under มา2ตัวแล้ว
วิ under ส่งตัวแล้วโลโก้เท่าบ้าน ขาจำด้วย โลโก้ตัวเท่าบ้านเลยเมื่อกี้
ใส่ออกกำลังกาย
นี่ใส่กำลังกายเต้นแบบ เลิศเลิศ
โยคะฟิตเนสได้หมด เนี่ยเป็นกางเกงแบบ
นี่อันนี้ก็วอร์มนะคะ
รีบอก
น้าแดงสวัสดีค่ะ Reebok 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 เฮ้ยแบรนด์แบบกรุบกริบนี่แถบแดงใหม่มากตัวนี้
ฟิล่า
ฟิล่าเอาคู่กับไนกี้คู่กับไนกี้หน่อย นี่เป็นไงเป็นไง ไนกี้ตัวนี้ เฮ้ยขาดนิดนึง เดี๋ยวลูกค้าไม่รู้นะคะ <laughs> เราต้องบอก นี่อะไรเนี่ยอาดิดาส
อ้าวอาดิดาสเหรออ้าว
อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เห็นอะอยู่บนอยู่ล่างแล้วกัน นี่ทุกคน อาดิดาสมาคู่เลยสามแถบเหมือนกัน
สามแถบสามแถบ โอ้ไนกี้อีกแล้ว
ไหนเดี๋ยวโชว์นี่ก่อน
โอ้ยไนกี้
โอ
ปิดละ
เคแล้วโอเคละ โอเคละ นี่ อะไรต้องดูแบรนด์แต่พี่ดูเอง อะไรชอบดูแบรนด์ เริ่มรู้มากอะไร เดี๋ยวก็ดูเป็นอ่ะแชมเปี้ยนค่ะใครรับรีวิวนะคะปกติไม่ส่งฟรีนะจ๊ะงานนี้วันนี้ส่งฟรีไปเลย
ไนกี้นี่นะ
เฮ้ยไนกี้อีกแล้วค่ะอุ๊ยตายแล้วมาแพ็คคู่ตลอดไนกี้คู่อาดิดาสคู่ไนกี้คู่ ตัวเล็กนะตัวนี้ไซส์ S 4,500 4,500 3,900ป้ายรีเทคก็ยังมีอยู่นะคะ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะพี่ยกไปกระสอบหนึ่งอะ นี่แบรนด์อะไรวะเนี่ย ดูดิ สองแถบไซส์ S เนี่ยไซส์ S
ไนกี้อีกแล้วจ้า
เฮ้ยแบรนด์เยอะมากอะลูกเนี้ย นี่อันนี้ก็แบรนด์
ค่ะสวย F นะจ๊ะ
รีบเลยสายกีฬาไม่ควรพลาดนะจ๊ะนี่ใส่ไปฟิตเนสออกกำลังกายได้เลยตัวนี้ใหม่งานใหม่
นี่
อะไรอ่ะ
แชมป์
จอแดนตัวเท่าบ้าน โชว์แชมเปี้ยนไปก่อน เฮ้ยใครพลาดนะ บอกเลยขอพร้อมโอนนะจ๊ะลูกนี้แบรนด์เลิศมาก
มวยเหรอ
แบรนด์เลิศมากลูกนี้ขอพร้อมโอน ใครไม่โอนแล้วจะเสียใจ
โอ้ย
หุยใส่ได้พอดีเลยเดี๋ยวโชว์ลูกค้าดิอ้วน มาเดี๋ยวดูนะคะ
นี่
นี่เราก็จะใส่เป็นแบบนี้นะทุกคนแชมเปี้ยน
มีซิปปะวะ
กางเกงวอร์มผสมเกงออกกำลังกายนะสายกีฬาไม่ควรพลาดเลยพี่ป้ายดอกไม้สวยจริงๆนะคะงานใหม่มาก 4,500 บาทเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย น้อยจริงๆงานค่อนข้างใหม่รัสเซลปะ
อืม
รัสเซลอีกแล้วโอ้ย งานเลิศอะงานเลิศจริงๆแบรนด์เยอะมากเลยลูกเนี้ยเรื่องแบรนด์เนี่ยการันตีไม่ได้เลยนะต้องไปลุ้นในกระสอบนะคะแต่เรื่องความใหม่ความสะอาดก็ป้ายนี้เขาก็นะ
แบรนด์โคตรเยอะนี่เปิดไปไม่ถึงครึ่ง แต่ใครที่ดูอยู่รับรอง
แชป ใครดูอยู่แบบไม่พลาดแน่นอนนะสายกีฬา
คุ้มมากเลย F ได้ F
จริงๆ
NB สาย NB
New Balance จ้า
New Balance ดูแต่งแถบด้านข้าง
เลิศมากบอกเลยส่งฟรีให้อีกรีวิวตายแล้ว คุณพระ
มาอีกแล้ว
อะไรหรอรัสเซลอีกแล้วจ้างานค่อนข้างดีเลยคุณพี่
แชมเปี้ยน
ไม่มีแบบหญิงอย่างเดียวค่ะนี่เขาจะรวมชายหญิงแต่ว่างานดีสะอาดขายได้อะจริงๆ
ใส่ได้ แชมเปี้ยนเนี่ยหญิงหรือชายก็ใส่ได้เนี่ย
ไม่จะให้ดู
โอ้โห
อันเนี้ยไซส์ใครเลยพี่จอแดน ดูดิโลโก้แบบเบลเลอร์เทอร์เลยอ่ะ เห็นปะจอแดนสวยมากตัวนี้ใหม่มาก
ใส่ได้ด้วยกันหมดเนี่ย
โอ้ย มาอีกแล้วอาดิดาส3แถบ
โอ้ตัวนี้
หุยแบรนด์โคตรจัดเลยว่ะลูกนี้
บอกเลยในช็อปเกือบ 2,000 นะจ๊ะ
เท่าไหร่ โอ้ยไงสายแบรนด์อยู่ตรงนี้นะคะ
ซื้อใส่ตลอดจ้ะ
เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ซื้อลูกค้า
เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อ แพงไม่มีตังค์ลูกค้าเลย ซื้อมือสองเด็ดๆ
มือสองเนี่ยถูกด้วย ถูกด้วยสวยด้วยนะจ๊ะเป็นไง แชมเปี้ยนวันนี้ตานี้ จริงด้วยเห็นไหมแชมเปี้ยน อุ้ยแบรนด์จัดมากเลยว่ะลูกนี้
แบรนด์เยอะ มากเลยตั้งแต่เปิดแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยใหม่ๆด้วยใส่ฟิตเนสออกกำลังกาย <coughs> เนี่ยพวกวอร์มที่มันเป็นมีแถบข้างเงี้ยลูกค้ามันขายง่ายนะ
อย่าเพิ่งใส่ อุ้ย Under อีกแล้วอุ้ยพี่จ๋าใหม่จริงๆไซส์เล็กด้วย
ไนกี้จ้าไนกี
อาดิดาสโอ
้ โอ้โห้
ย สุดยอดเลยว่ะ
แบรนด์เยอะมาก ไนกี้เล่นแถบขาวด้านข้างอย่างนี้ด้วยนะ
โชว์หน่อย
ฮัลโหล อาดิดาสอีกแล้วโอ้โหอาดิดาสเยอะ เยอะมาก
ได้เลยจ้า คุณพี่ปัตมา
แต่ทำมา
ปัตตะปัดปออะตอ บอกว่าแบรนด์เยอะมากจริงๆนะ
อ้าวไนกี้อีกแล้ว
ได้เลยขอพร้อมโอน 4,500 บาท ทัก inbox เลยจ้ะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก เออนี้จริงๆคุ้มมากเนี่ยใครจะถ่ายรูปรีวิวอยู่เหมือนกัน
ใน
ไนกี
อีกแล้ว
้ ไนกี้อีกแล้วติดติดกันเลยเวลาเรารีวิวแล้วของสวยๆเราก็จะมีความสุขนะ
นี่ แบรนด์กีฬาออกเยอะแยะเยอะแยะ
รัสเซลใช่ป่ะ รัสเซลด้วยจ้าอุ้ยโคตรขออนุญาตใช้คำว่าโคตรคุ้มค่ะ
อุ้ย
พี่ไปใส่ไปฟิตเนสเลยตัวนี้
โอ้ยตัวนี้เท่มากกระดุมแป๊ก สีน้ำเงินเป็นกระดุม เป็นแป๊ก โอ้ย Reebok Reebok จ้า Reebok มีทุกไซส์นะลูกค้ากระสอบเนี่ยขายได้กับทุกไซส์ชายหญิงขายได้หมดนะ
ใหม่ไหมใหม่ไหมพูดไป
ใหม่มาก ดูดิมีแต่ตัวสวยๆอ่ะกางเกงวอร์มอ่ะ นี่ขาซ้ำด้วย มีขาซ้ำ แชมเปี้ยนอีกแล้ว แชมเปี้ยน
กระสอบ 45 โลนะคุณพี่ Under อีกแล้วค่ะเฮ้ยคุ้มมากเลยอ่ะพี่
อันนี้เป็น วิกตอเรียนะวิกตอเรีย
วิกตอเรีย ออกสำเนียงด้วยดิมุกเรามาจาก
แบบใส่ออกกำลัง
LA อ่ะ
ร้อยเอ็ดเหรอ
อาดิดาสค่ะ
นี่ ไง
อาดิดาสอ่ะหุ้ยสวยมากเลยตัวนี้
อุ้ย อยากได้อ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่พูดไป
อยากได้จ เลย
เฮ้ยอันนี้แบบ อันนี้ใส่ฟิตเนสเลิศมากเลย เป็น see-through
โอ้ ตัวนี้โคตรน่ารักเลย Under เนี่ยผู้หญิงเขาชอบใส่ไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยลูกค้าใส่ไปออกกำลังกายไปฟิตเนสไปวิ่งเนี่ย ใส่อยู่บ้านก็ได้ใส่นอนใส่เดินใส่นั่งใส่ยืน ใส่ได้หมด กางเกงแบบนี้มันใส่ง่ายอะ เวลาเราแบบเฮ้ย อยู่บ้านสบายๆจะไปเดินออกไปเดินตลาดเดินอะไรอย่างเงี้ย ใส่ง่ายๆเลย สวยอะ สวยมากป้ายนี้นะเขาสวยอยู่แล้วแล้วงานเขาอะ
ทุกงานอะบอกเลย
เขาสะอาดด้วย โอ้ยสีฟ้าตัดแถบชมพู โอ้ย น่ารักมาก
คนขายเหรอ
คนขายไม่เท่าไหร่หรอก ลูกค้ากับของน่ารักเอ้ยไนกี้
อีกแล้วเหรอ แบรนด์50ตัวได้แล้วมั้งเนี่ย เยอะมากเลยลูกเนี้ย อุ้ยมุก
อะไรตกใจอ่ะโอ้โห
อ้วน Under
Under ตัวใหญ่
ตัวเท่าดาวอังคาร
โอ้โห
Under ตัวเท่าดาวอังคารค่ะทุกคน
โอ้ย
ทางไหนวะเนี่ย
คุ้มมาก คุ้มมาก แชมเปี้ยน โอ้โหลูกค้าโคตรคุ้ม คุ้มโคตร New Balance
เมื่อกี้ก็เจอไปแล้วเนาะ New Balance อะ
มีแต่ตัวสวยๆอ่ะโอ้โหดูดิ
ป้ายอะไรอยากให้มันรู้มั่ง
สีฟ้า
ป้ายดอกไม้นะคะทุกคน 4,500 บาท เรารีวิวรีเทคนะ เราว่ารีเทคแบบเลิศแล้วนะ พอเราเจอดอกไม้เลิศกว่าอีกอะแต่รีเทคนางมีลูกค้าประจำพี่จ๋า สั่งที2ลูก3ลูก
ไนกี้อีกแล้วโลโก้ใหญ่
โลโก้ดาวอังคารเนี่ย
จำนวนตัวเยอะนะลูกค้ากระสอบหนึ่งเนี่ย
140 150เลย
ใช่เห็นรีวิวมากันตั้งนานแล้วโอ้ยไนกี้อีกแล้ว เนี่ยกางเกงใส่ฟิตเนสใส่โยคะได้เนี่ย โอ้ มีแต่สวยๆอ่ะ เนี่ยเป็นวอร์มก็แบบ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
แยกทางราคาเนาะ
เนี่ยให้ดูทุกตัวนะลูกค้าจริงๆใครมีเวลาว่างนั่งดูเลย
ใครว่างนั่งดูย้อนหลังค่ะ
แชมเปี้ยน
บางคนไม่ได้ฟังเสียงรีวิวของโกดังเรานอนไม่หลับนะคะ
เสียง
เฮ้ย
18 หลอดเลย
18 บวกแชมเปี้ยนอีกแล้วทุกคนเก่งออกกำลังกายนะทุกคน เฮ้ยอ้วน
อะไร
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
ใจ
นี่มันออกมาโชว์ลูกค้าเปล่าวะเนี่ย พี่ๆสุดยอดเลย
สั่งได้เลยนะสั่งได้เลยของเยอะ
4,500 บาทจ้า 4,900 ไม่ขายหรอกช้า
ลงของเยอะลงของทุกวัน แบบว่าบึ้มบ้าม
พูม่า คุณพี่คุณพระ
ถือว่าเราก็ได้ไปแล้วตัวแรกตัวแรกๆอุ้ยใหม่เนาะ
ใหม่มากแล้วไซส์เล็กตัวเนี้ย
ตัวนี้มีกระเป๋าข้างๆเท่ๆ
เหมือนคาโก้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยไนกี้อีกแล้ว
หุยแบรนด์50-60 ตัวได้ละมั้งเนี่ยเนาะ
เยอะมาก
เยอะมากเลยลูกเนี่ยต้องอธิบายก่อนนะคุณพี่เรื่องแบรนด์เนี่ยต้องไปลุ้นในกระสอบนะคะเพราะว่าแต่ละกระสอบมันก็ออกไม่เท่ากันเนาะ
นี่เราก็ไม่เห็นนะก็หยิบมาตัดตั้งแต่
ใช่
เส้นแรกเหมือนกัน ไม่เห็นเหมือนกัน
เพราะว่ารอบนี้แค่เลือกนะคะวันนี้
โอ้
ดูเสียงดิ
ย
วันนี้เลอะบ้างนี่เลอะละ มีอยู่แล้วนะเสื้อผ้ามือสองอาจจะมีเปื้อนบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะมันอยู่ที่ป้ายบริษัทนะคุณพี่
เลยสวยไปเลยโอ้โห ตัวไหนใหม่ก็ใหม่จริงลูกค้าบอกเลยโอนาวี ใหม่กริบกริบ นี่สวย มาอีกแล้ว ใคร ดูอยู่แล้วอยาก
ลุ้นเอง
ขายหรืออยากเป็นเจ้าของ อยากสั่ง อยากลองขายทัก inbox ได้เลย อุ้ยลงของบ่อยช่วงนี้ทิ้ง มีเยอะนะคะมีเยอะไม่ได้มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะมีเยอะ
ลงเยอะด้วยช่วงนี้
สั่งได้
ลงแต่ของสวยๆให้อ่ะจริงพูดจริง
ถ้าเห็นของสวยๆก็อยากจะเอามาเยอะๆอะนะ
อยากให้ทุกคนได้เหมือนกันนะ
Under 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 อะไร
มันเป็นเนื้อวอร์มนะเนี่ย
มามุก
แหม่มุกใส่ไม่ถอดเลยนะตัวนั้นน่ะ
ลืมไปแล้วนี่ว่าใส่สบาย
แชมเปี้ยน ใส่สบายแบบไม่อยากถอดเลยเนาะ
ลืมไปแล้ว <laughs> ว่าใส่อยู่ตัวนึง นี่ใส่เองใช่ไหม สอบหนึ่ง ไนกี้จ้า
พูม่าค่ะโอ้ยมาพร้อมกันเลยพี่จ๋า
อุ้ยพูม่าอีกแล้ว
พูม่าออกหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยลูกนี้
โอ้ มา
พูม่าไม่ได้พม่านะ
พูม่าก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่า ดังเหมือนกันนะ
สายกีฬาดังอยู่แล้ว
สาวก แบบ ลูกค้าก็ชอบกันเยอะนะพูม่านะ
เราก็ชอบ
โอ
เมื่อ้ก่อนซื้อรองเท้าพูม่าคู่ละ 4,000 กว่าเลย
ทุกวันนี้อยู่ไหนแล้วอะ
หายไปไหนไม่รู้แล้ว
หมาคาบไป กัดเล่นแล้วมั้ง ไม่มีเวลาใส่อะ ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนเลยทำแต่งาน
หาแต่ของสวยๆเนี่ย
วันนี้แบบว่า
งานเป็นหลัก รักเป็นรอง
ไม่มีเวลาจะพักผ่อน
เข้าเรื่องนี้ตลอด
ไม่มาไม่มาโอ๊ยทำไมฝาแฝด ฝาแฝดดูตัวนี้ก่อน แถบแดง จอแดนอีกตัว จอแดน แถบ
โอ้ย เลิศมาก ป้ายดอกไม้ งานนี้ค่อนข้างใหม่ทุกงานก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ใครมีผ้าร่มด้วยป้ายดอกไม้ ใครได้ไปคือบอกใหม่ทุกคนอ่ะสนใจสั่งได้เลยค่ะคุณพี่เกงวอร์มผสมเกงออกกำลังกายนะคะ 4,500 บาทจ้ารถที่สุดในปัตตภีนี้นะคะ ไม่คือใครรีวิวงานไหนก็บอกว่าเลิศทุกงานนะคะเพราะว่านี่เรื่องจริง นี่ไงแชมเปี้ยน แคปหน้าจอเลยค่ะพี่ 4,500 บาท